สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำเมนูต้มปลากดใส่หน่อไม้ส้มนะคะ วัตถุดิบที่เราจะใช้วันนี้นะคะ ก็มีปลากดนะคะ ผักขะแยงนะคะ หรือผักอีโอมนะคะ หอมแดงกระเทียมบุบพอแตก พริกสดเขียวแดงบุบพอแตก ผงนัว เกลือ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด แล้วที่ขาดไม่ได้เลยก็เป็นหน่อไม้ส้มนะคะ อันนี้เป็นหน่อไม้ส้มทำเองนะคะ สีสันอาจจะไม่สวยงามนะคะ แต่ว่าปลอดภัยจากสารกันบูด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ค่ะ วัตถุดิบของเราพร้อมแล้วนะคะ ต่อไปเรามาเริ่มทำในขั้นตอนแรกกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็ตั้งหม้อใส่น้ำนะคะ จากนั้นใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไปค่ะ ตามด้วยเกลือนะคะ ผงนัวค่ะ ต่อไปก็ใส่หอมแดงกระเทียมลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยพริกสดนะคะ ค่ะ ตอนนี้น้ำเดือดเครื่องหอมแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะใส่ปลากดลงไปเลยค่ะ ค่ะ พอน้ำเดือดอีกรอบนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่หน่อไม้ส้มลงไปค่ะ ค่ะ ตอนนี้ต้มปลาของเราก็สุกแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่ผักขะแยงลงไปนะคะ เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ จากนั้นก็ปิดไฟได้เลยค่ะ ใครที่ไม่ชอบกลิ่นของผักขะแยงนะคะ ก็สามารถใช้เป็นใบกะเพราหรือใบแมงลักก็ได้นะคะ แล้วแต่ความสะดวกแล้วแต่ความชอบนะคะ นี่นะคะ หอมมากๆเลยนะคะ ปลากดตัวใหญ่ๆเลยนะคะ ช่วงนี้ก็ฝนตกติดต่อกันหลายวันนะคะ เราก็จะได้กินปลาบ่อยหน่อยนะคะ ก็จะมีเมนูปลาปลากบกบเมนูท้องนามาฝากกันเรื่อยๆนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปกับเมนูต้มปลากดใส่หน่อไม้ส้มนะคะ หรือว่าหน่อไม้ดองนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ